รักมาหัวใจกอดๆมาขอบคุณนะครับ คุณอัชรากินข้าวแล้วเด้อโอเคจ้ะคุณอัชรานะวันนี้ได้อะไรกินคะคุณอัชราไปเซเว่นมาด้วยนี่ได้อะไรมาจ๊ะ ได้อะไรมาจ๊ะคุณอัชราจ๋า ปอดมาลองเลยตอนนี้เดี๋ยวปะเตะเลย นะ เราบ่แม่นแม่ไม้เราบ่แม่นแม่ไม้ โอ้ อ้าวก็เราไม่ใช่แม่ไม้แล้วเราจะไปสนใจทำไมล่ะจ๊ะคุณอัชรา ก็เราไม่ใช่แม่ไม้แล้วเราจะไปสนใจทำไมล่ะจ๊ะ ก็แค่เพลงนะคะแม่ไม้เขายังไม่สนใจเลย ใช่ไหมนะโอ้คุณอัชรา แม่ไม้ก็ยังไม่สนใจเลยเพลงก็คือเพลงเนาะ นะ ต้มจืดไปซื้อโยเกิร์ตเจ้าเอ้า ซื้อโยเกิร์ตมาทำอะไรคะ ต้องกินโยเกิร์ตด้วยเหรอคุณอัชรา ขอบคุณนะคะไม่สนใจหรอกค่ะแค่หยอกๆคุณอัชราบอก โอเค นะเราสาวยุคใหม่นะคะเราสาวยุคใหม่นะคะคุณอัชราเนาะรับได้ทุกสถานการณ์นะจะมาแบบไหนเราก็รับได้นะคะคุณอัชราเนาะเราสาวยุคใหม่นะคะ no สน no care นะจ๊ะสาวยุคใหม่นะจ๊ะคุณอัชรานะ หมดยุคแล้วนะจ๊ะหมดยุคหมดยุคเขาเรียกอะไรนะหมดยุค หมดยุคโบราณแล้วนะคุณอัชรานะทีนี้สาวยุคใหม่นะคะ เนาะ สาวยุคใหม่นะต้องทันเหตุการณ์ทันทุกสภาวะนะคะคุณอัชราเนาะหนาวก็ทันหนาวก็ทันร้อนก็ทันเย็นก็ทันฝนตกก็ทันแดดก็ทันร้อนก็ทัน นะ ลมก็ทันนะคะนั่น ลมมาแล้วก็วิ่งตามลมนะคะประมาณนั้นเนาะ เราต้องตามไม่ทันนะจ๊ะ ทุกสภาวะนะคะเราสาวยุคใหม่นะคะ มันมีเพลงด้วยมาสาวยุคใหม่เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะมอเตอร์ไซค์ห้างใช่ไหมคุณอัชรา คุณอัชราต้องเอาไปร้องแล้วนะมอเตอร์ไซค์ห้างอ่ะมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้าง สาวยุคใหม่ น่ะใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ ของใครอะเพลงอะมอเตอร์ไซค์ห่างอะนะคะ คุณน่ารักนะสวัสดีครับคุณอัชราบ้านในครับผมขอบคุณนะครับคุณน่ารักนะนะครับผม นะคุณน่ารักของแสอากาศเย็นใช่ไหม ไม่ค่อยเม้นอะไรเลยนะคุณน่ารักนะนี่อากาศเย็นใช่ไหมครับผม ไม่ค่อยจะเม้นอะไรเลย ตอนนี้อยู่ในไหนเนี่ย ผิงไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ยคุณน่ารักนะคุณผิงไฟอยู่หรือเปล่า อย่าบอกว่าถอดเสื้อผิงไฟนะครับผม นะบ้านแหม่มเริ่มเย็นเหมือนกันแล้วนะคะพอแดดไม่มีก็เย็นจริงๆอ่ะ มีหมอกด้วยนะคะตอนนี้เริ่มมีหมอกแล้ว นะคะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ นะ เขาเรียกว่าผลพวง เขาเรียกว่าผลพวงของฝนตกนะคะทำให้บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย หมอกหมอกมีเหมือนมีหมอกนะคะ อากาศเย็นนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เป็นช่วงเย็นที่ ฝนแดดร่มลมตกเนาะก็เลยกลายเป็นว่ามีหมอกมาแทนนะคะ ทุกคนนะ นะจ๊ะนี่ค่ะ เนาะนี่คือเป็นเวลาช่วงเย็นนะคะ ท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะยังครึ้มๆอยู่เนาะ พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะคะ แต่ท้องฟ้ายังสว่างอยู่นะคะ นี่จ้ะ นะคะ ท้องฟ้าก็มัวๆอยู่ แล้วก็ภูเขาลูกนั้นก็มีหมอกนะคะนู่นจะมีหมอกแล้วนะคะภูเขาเนาะ เริ่มเป็นมีหมอกขาวๆแล้วนะคะ ทุกคนนะอากาศเย็นลงนะคะ หลังจากฝนตกให้มา1 วันเต็มๆเนาะวันนี้ก็ไม่เห็น วันนี้ไม่เห็นแดดเลยค่ะ ตั้งแต่ฝนตกเมื่อวานนะคะ ทุกคน มาเนาะวันนี้แดดแบบ อ่อนมากครึ้มๆทั้งวันเลยค่ะ นะจ๊ะ นี่ท้องฟ้า นะคะ นี่ฝั่งตะวันออกนะคะ ครึ้มแบบนี้ค่ะ นะคะ ดินก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะอมน้ำอยู่นะคะ ดินสดชื่นมากๆค่ะ ทุกคน ดินชุ่มฉ่ำอยู่นะอมน้ำดูก็ ทั้งหญ้าทั้งผักนะ สดชื่นหมดนะคะ ดอกไม้ก็สดชื่นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นะจ๊ะ หญ้าก็สดชื่นนะคะ เขียวขจีเลยค่ะนี่หญ้านะคะ ผักก็สดชื่นนะคะ อิ่มน้ำนะคะ ผักอิ่มน้ำเนาะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาทักทายนะคะ